สวัสดีค่ะ
อยู่ในกระเป๋าข้างในค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูทุกคนด้วยนะคะสวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วดาวเหนือโรงเรียนวันแรก ไปโรงเรียนวันแรกค่ะ
สู้สู้ สู้ไหม
สู้ค่ะ
สู้ค่ะ
เจอใครคะ
คุณครูจือกดเชื่ออย่าง
แล้วก็เพื่อน
แล้วก็เพื่อนๆค่ะ
เพื่อนเพื่อนมาเยอะเลยนะ
นี่เลยกระเป๋าเบลเลอร์เทอร์เลยค่ะ
อุปกรณ์ครบ
กระเป๋าเบลเลอร์เทอร์เลยค่ะ มีแมสมีเจลนะ
มีชูเปียก
มีทิชชู่เปียก
แล้วแล้วมีป้ายที่หนูคล้องไว้
ใช่
ป้ายนักเรียน
โอ้ชุดชุดทำไมสวยจังคะลูก โอ้โห ชุดสวยจังเลยเนี่ย ดูสิสีน้ำตาล
เสื้อก็สีแดงตรงนี้ก็สีน้ำตาล
มีปักชื่อหนูนะ มีปักชื่อนี่ไง ตรงนี้ว่า เด็กหญิงณัชวรรณประชันกลาง หรือน้องดาวเหนือนะอยู่ตรงเสื้อ ตรงกระโปรงก็มีนะคะ กระโปรงก็มีชื่อดาวเหนือได้ตรงนี้เห็นไหม น้องดาวเหนือ ตรงกระโปรงตรงเสื้อ
ดีเลย
สวัสดีค่ะ
ไปไหนคะ
ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
จ้า เรียนให้สนุกนะคะ สนุกกับเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
ไหนชุดสวยดูสิชุดสวย ขอดูชุดสวยหน่อย ชุดสวยจังเลยเอาหมุนรอบตัวหน่อยสิ ตรึ้ง อันนี้มาส่งดาวเหนือไปโรงเรียน วันแรกเปิดเทอมวันแรกค่ะ เย่เย่เย่
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นไหมคะลูกตื่นเต้นเดี๋ยวพ่อกับแม่น่าจะตื่นเต้นกว่า โอเคตอนนี้จะสายแล้วเดี๋ยวเราไปกันกัน
ไปไหนคะ
ไปโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนหนูชื่อโรงเรียนอะไร
โรงเรียนรัฐสอนค่ะ
นภสอนค่ะ อยู่ห้องอะไรคะ
คุณครูจูค่ะ
อนุบาลอะไร
อนุบาลหนึ่งทับสองค่ะ
อนุบาลหนึ่งทับสอง
ขวา
คุณครูรอรับอยู่แล้ว
คนเก่ง
มาส่งแบบได้ทูนะคะ
เองเปิดประตูก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก อ่าแล้วคุณครูอยู่ฝั่งโน้นอ่าลอง อยู่ในกระเป๋าข้างในค่ะ อ่าสวัสดีค่ะคุณครูทุกคนด้วยนะคะ สวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วดาวเหนือโรงเรียนวันแรก
อ่าไปคนอื่นเขารออยู่
ไปเลยใช่ไหม อืม
Alright, alright, alright.